สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทนะครับผมครูรามตีวารีครับ
ครูเพ็งชาติพรหมาพันธ์ครับ
เรามาต่อกันนะครับในหัวข้อ 1.3 การเคลื่อนที่แบบต่างๆครับ แบบที่ 2 ต่อจาก projectile ก็คือ 1.3.2 การเคลื่อนที่แบบวงกลมครับจุดประสงค์ของการเรียนรู้คืออะไรนะครับเราก็มาดูว่าจุดประสงค์อันนี้ก็คืออธิบายการเคลื่อนที่แบบวงกลม นะฮะการเคลื่อนที่แบบวงกลม และความเร่งที่เกี่ยวข้อง นะฮะความเร่งที่เกี่ยวข้องนะครับ เรามาดูครับ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราเคยไปสนุกกับสิ่งเหล่านี้ไหมครับนักเรียนลองดูนะฮะ อันนี้คือ มักจะเห็นในงานวัด ใน ดั้งเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีการตั้งในสวนสนุกที่ไหนก็นักเรียนลองไปดูนะครับนะ อันนี้คือรถไต่ถัง
อ๋อคือคนขับขี่มอเตอร์ไซค์สามารถ
ขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆนะครับแล้วก็ไต่ถังนะฮะลักษณะของเขาที่ชัดๆก็คือว่าเขาจะต้องตั้งตัวเองเฉียงกับตัวขอบนะขอบที่กำลังปีนไต่อยู่นะครับอันนี้คือเรามักจะเรียกเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไต่ถังนะฮะ
เกือบ
อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ อันที่สอง ที่นักเรียนทุกคนน่าจะ คุ้นเคยและเคยเข้าไปเล่นสักครั้งหนึ่งนะครับนะ อันนี้คือ รถไฟตีลังกานะฮะรถไฟในสวนสนุกทั่วๆไปนะครับอันนี้คือเราจะเห็น ความสนุกที่เกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นจากความหวาดเสียวที่เวลาเราถูกโยนให้ตีลังกาลงมานะครับนะอันนั้นคือลักษณะการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งทั้งสองกิจกรรมนี้มีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ก็คือการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับการเคลื่อนที่แบบวงกลม แน่นอน นักเรียนจะเรียนรู้ผ่านการฟังการบอกเล่าไม่ได้นะครับ นักเรียนก็ต้อง ทำกิจกรรมเองด้วยนะครับ ในกิจกรรมนี้จริงๆแล้วก็มีอุปกรณ์หาไม่ยากนะครับนะจะเห็นว่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมก็คือกิจกรรมของ 1.6 เนี่ย การเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวระดับนะฮะแนวระดับก็คือเป็นการเคลื่อนที่ในแนวระดับอย่างนี้นะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือ วิเคราะห์ การเคลื่อนที่ของจุกยางเหตุผลที่ใช้จุกยางเพราะว่าเรากลัวว่านะฮะตัววัตถุถ้ากระทบกับศีรษะเวลาขณะที่กำลังเหวี่ยงนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะครับก็คือใช้จุกยางนะครับ เพื่ออธิบายความเร่งที่มีต่อการเคลื่อนที่แบบวงกลมในแนวระดับนะครับอันนี้คือจุดประสงค์นะครับ วัสดุอุปกรณ์ง่ายๆก็คือมีจุกยางนะครับนะฮะแล้วก็เชือกนะครับแล้วก็ทำการเหวี่ยงนะครับ เราจะดูว่าลักษณะของกิจกรรมนี้เป็นอย่างไรเนี่ยเราไปชมจากวิทยาอันแรกก่อนครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นวงกลมในแนวระดับนะครับก็จะมีตัวจุกยางที่เป็นวัตถุนะครับลอยอยู่กับตัวเส้นเชือก ครั้งแรกก็คือเราจะวัดนะครับอาจารย์โจ๊กช่วยจับนิดหนึ่งนะครับเราจะใช้ความยาวเส้นเชือกครั้งแรกนี่ประมาณ60 เซน60 เซนนะฮะ60 เซนติเมตรนะครับ จะอยู่ที่ปลายของตัว PVC นี้นะครับ แล้วก็เอาตัวหนีบนะครับมาหนีบไว้เพื่อให้ห่างจากปลายข้างหนึ่งของ PVC เนี่ยประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ในตอนที่1นี้ใช้น็อต2ตัว น็อต2ตัวนี้ก็คือแทนแรงดึงเท่ากับ 2F นะครับ เมื่อเราทำการวัดเซตอุปกรณ์แล้วนะครับเราก็ต้องเหวี่ยง คุณครูเวลาเหวี่ยงนะครับอย่าให้โดนหัวเพื่อนนะครับโดนหัวตัวเองไม่เป็นไรนะครับ อันนี้คือเรา เซตอุปกรณ์ลักษณะที่ พยายามเหวี่ยงให้วัตถุนะครับ เคลื่อนที่โดย ตัวหนีบต้องอยู่ห่างจากปลาย PVC เท่ากับ1เซนติเมตรตลอดนะครับห้ามขึ้นไปแบบนี้นะครับถ้าขึ้นไปก็คือเราจะต้องบังคับมือเรานะครับให้อยู่ห่างประมาณ1เซนติเมตรตลอด ประมาณนี้ได้แล้ว อาจารย์โจ๊ก เริ่มนับครับ 30รอบแล้วก็จับเวลาครับ
ครับ ครับ ครบแล้วครับ
30รอบนะครับ
ครับ
ได้เวลาเท่าไหร่ครับ
21.6 เซกวินาทีครับ
วินาทีนะครับเพราะฉะนั้น30รอบก็คือ 21.6 วินาทีถ้า1คาบก็คือเอา 21.6 หารด้วย30ก็บันทึกข้อมูลค่าแรกค่าแรกนี้ก็คือรัศมีนะครับ60เซนติเมตรแล้วก็แรงก็เป็น 2F ในการทดลองครั้งที่2ก็เป็นใส่น็อตเข้าไป3ตัวเป็น 3F น็อต4ตัว 4F 5F แล้วก็ 6F นะฮะ ส่วนความยาวของรัศมีในตอนนี้คือคงที่นะครับหรือคงตัวนะครับแล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลแล้วก็ไปพอดกราฟเดี๋ยวเราทำการทดลองในตัวหัวชวด experiment ทั้งหมดเลยนะครับ ในตอนที่ 2 ของการทดลองเนี่ยก็คือจะเป็นการหาความเมื่อกี้ก็คือรัศมีคงตัวเปลี่ยนแรงนะครับ พอไปครั้งที่2นะครับก็คือเราจะเปลี่ยนรัศมีโดย คงตัวตัวแรงไว้ก็คือเป็น 2F ตลอดนะครับแล้วใช้รัศมีก็คือครั้งแรกก็คือ60 เซนนะครับ60 เซนติเมตรครั้งที่ 2 ก็เปลี่ยนเป็น 70 แล้วเพิ่มทีละ 10 ไปสัก 5 ค่านะครับแล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลแบบเดียวกัน นำไปเขียนกราฟครับทั้งหมดนี้เราจะศึกษาความสัมพันธ์จากการทดลอง Virtual Experiment ครับ สำหรับนักเรียนนะครับถ้าไม่มีอุปกรณ์หรือไม่อยากหาอุปกรณ์ เรามีแอป
ใช่แล้วครับ
นะครับเรามีแอปที่ อยากให้นักเรียนลองดาวน์โหลดแล้วก็สนุกไปกับการเรียนรู้เพราะว่าตอนนี้นักเรียนอยู่บ้านนะครับมีเวลาพอสมควรนะครับในความเป็นจริงจุดประสงค์ของตัวเล่มพื้นฐานเนี่ยต้องการแค่ลักษณะของสังเกตนะฮะซึ่งอะไรบ้างที่เราต้องสังเกตเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ว่าอันนี้คือเราให้มากกว่านะครับก็คือนักเรียนมีเวลาก็ลองไปศึกษาจากตัว virtual experiment ก็คือว่าวิธีการทำยังไงในนั้นมีหมดนะฮะทุกอย่าง
ใช่ครับนักเรียนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับจาก URL ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ครับแล้วมาทดลองทำกันครับว่านักเรียนสามารถรักษาระดับลวดหนีบกระดาษให้รักษาคงที่ได้หรือไม่ครับ
ก็คือตัวลวดตัวนี้นะครับลวดตัวนี้ เราบังคับให้มันอยู่ห่างจากปลายของท่อ PVC เนี่ย ได้ประมาณ1เซนติเมตรยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
คือถ้าไม่ทำด้วยมือตัวเองเนี่ยจะไม่รู้ครับเราเห็นคนหนึ่งเขาทำเราไม่รู้ว่ามันยากลำบากแค่ไหนนะครับอันนี้นักเรียนทำเองได้และทำคนเดียวได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่ทำการทดลองบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้คือข้อจุดเด่นของตัวการทดลองบนเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เชิญชวนนะครับให้นักเรียนลองทำดูนะครับ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องราวของความ การทดลองของอันนี้ครับ 1.6 เนี่ยมันมีสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่หลายปัจจัยก็คือมีเรื่องราวของความเร็วนะเรื่องราวของความเร่งเรื่องราวของแรง อยากให้นักเรียนดูลักษณะของตัวความเร็วครับว่า ขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมนี้ ตัวความเร็ว อัตราเร็วของวัตถุที่ว่าสม่ำเสมอเนี่ยความเร็วมีทิศทางเป็นยังไงจากวิทยานี้ครับ ในกิจกรรมนี้นะครับเราจะมาสังเกตทิศการเคลื่อนที่ของ วัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เป็น รูปวงกลม แต่ว่าเราใช้สื่อก็คือลูกข่างนะครับเป็นตัวสื่อโดย เราเปิดให้ลูกข่างหมุนนะครับแล้วตั้งลงไปบนพื้นนะครับแล้วก็หยดสีที่ข้างๆของตัวแถบกระดาษนี้นะครับ แล้วดูว่าแนวทางการสะบัดของสีเนี่ยออกมาอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับ ลองหยดดูครับหยดสี ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ อ้าวพอแล้วครับ จากร่องรอยที่เกิดขึ้นจากการสะบัดสีนี่นะครับที่เราเห็นบนกระดาษ นะครับ เห็นว่าตรงกลางนี่คือ ตำแหน่งที่ตัวลูกข่างหมุน เห็นว่าแนวทางของตัวสีที่สะบัดออกมาครับ จะอยู่ในแนวเส้นสัมผัสกับขอบวงกลมนะครับก็คือออกไปในแนวตรงจะเห็นว่าอยู่ในแนวตรงนะฮะทุกสีนะครับหลากหลายสีแต่ว่าแนวทางของการสะบัดสีนั้นก็คือจะออกไปตรงๆก็คือในแนวเส้นสัมผัสของการเคลื่อนที่แบบวงกลมครับ จาก ลูกข่างที่มีทั้งแสงสีเสียงเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นแผ่น กระดานนะครับที่หมุนได้นะครับแล้วลองสะบัดสีครั้งหนึ่งครับในกิจกรรมของการสังเกตทิศการเคลื่อนที่ ของวัตถุที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับเมื่อกี้เราใช้ลูกข่างไปแล้วนะครับแต่อุปกรณ์ทางเลือกเพราะว่าเผื่อว่าคุณครูจะ จัดกิจกรรมนี้แล้วไม่สามารถที่จะหาลูกข่างแบบเดียวกันได้นะครับ หาอะไรก็ได้ครับที่เป็นกระดานหมุนอย่างเช่นโต๊ะจีนหรืออะไรก็ได้นะครับใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้เราจะดูว่าถ้าใช้กระดานหมุนอันนี้หมุนนะครับและหยดสีแบบเดียวกัน ทิศของความเร็วที่ถูกสะบัดออกมานะครับของเม็ดสีทั้งหลายจะเป็นอย่างไรครับเอาเลยครับ วันนี้ก็มีผู้ช่วยนะครับมีดร.โอมีดร.เป็ดแล้วก็มีอาจารย์โจ๊กนะครับมาช่วย กิจกรรมนี้ให้เรานะครับ อันนี้ชัดขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเราสังเกตเห็นว่าสีสันเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะครับก็คือสวยงามนะครับ ทิศของความเร็วก็ยังคงอยู่ในแนวเส้นสัมผัสนะครับในแนวเส้นสัมผัสเหมือนเดิมครับ คุณครูน่าจะนำกิจกรรมนี้นำไปสู่การสรุปนะครับว่าเวลาวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับทิศของความเร็วอยู่ในแนวเส้นสัมผัสทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้โดยการสัมผัสความรู้ด้วยตัวเองครับ นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมของหยดสีเพื่อนำเสนอว่า ทิศของความเร็ว ขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่เป็นวงกลมเนี่ยทิศของความเร็วอยู่ในแนวเส้นสัมผัส ทีนี้ ในเรื่องราวของการเคลื่อนที่วงกลมนั้นจะมีปริมาณอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างตั้งแต่กิจกรรมแรกมาถึงกิจกรรมสุดท้ายนะครับเนี่ย ก็มาดูที่เรื่องราวนะครับเอาจุกยางก่อนนะครับ นักเรียนอย่าลืมนะฝากไปทำการทดลองเพื่อให้เกิดความรู้ทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองแต่ว่าในเวลาจำกัดเราไม่สามารถที่จะนำเสนอทุกเรื่องนะครับ ขณะที่จุกยางเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบมือมือเราเป็นตัวจับนะครับนะ เรารู้สึกอะฮะเรารู้สึกว่าเชือกเนี่ยดึงมือนะครับนะเชือกดึงมือนะครับ แล้วในขณะเดียวกันก็คือเราก็ดึงเชือกนะครับ จุกยางผูกอยู่กับเชือกนะครับก็คือเหมือนกับเราดึงจุกยางไปด้วยนะครับ แรงที่เราดึงอันนี้ครับมันคือ แรงที่ดึงจุกยางพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางก็คือมือเราใช่ไหมครับนะเราเหวี่ยงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าจุกยางมีอัตราเร็วมาก นะครับข้อมูลทั้งหมดที่สรุปนี้มาจากการทดลองทั้งสิ้นนะครับ ก็จะต้องใช้แรงดึงมากด้วยนะครับในการทดลองที่เราบอกไปว่ามีการเพิ่มนะฮะความเร็วหรือรัศมีอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูนะครับนะฮะ จะมีแรงกระทำต่อวัตถุซึ่งมีทิศทางพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางสำหรับการเคลื่อนที่วงกลม ก็คือวัตถุจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมไม่ได้ถ้าไม่มีแรงมากระทำในแนวเส้นรัศมีและพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางนะครับ โดยขนาดของแรงอันนี้ฮะขึ้นอยู่กับอัตราเร็วของวัตถุ อัตราเร็วก็คืออัตราเร็วของการเคลื่อนที่นะครับ แรงนี้มีชื่อครับเรียกว่าแรงสู่ศูนย์กลางนะฮะแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ แรงสู่ศูนย์กลางหรือ centripetal force นะครับ ก็คือมันมีทิศพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางนะครับ แรงมีความสัมพันธ์กับความเร่งก็คือจากกฎของนิวตันนะครับ ดังนั้นความเร่งก็มีทิศเดียวกับตัวแรงสู่ศูนย์กลางเราเรียกว่าความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับหรือ centripetal acceleration นะครับ ส่วนสำคัญที่เราเน้นหลายๆกิจกรรมก็คือตัวความเร็วนะครับ ความเร็วขณะหนึ่งของวัตถุจะมีทิศทางอยู่ในแนวเส้นสัมผัสกับวงกลมหรือนะตัว เส้นรอบวงนะครับ ซึ่งตั้งฉากกับความเร่งสู่ศูนย์กลาง นะครับสิ่งสำคัญก็คือลักษณะของการเคลื่อนที่ที่มีความเร็วลักษณะของการเคลื่อนที่ที่มีความเร็ว ตั้งฉากกับความเร่งสู่ศูนย์กลางหรือตั้งฉากกับแรงรูปแบบของการเคลื่อนที่จะออกมาเป็นรูปวงกลมนั่นคือ keyword สำคัญที่สุดนะครับ ทั้งหมดที่พูดไปนั้นที่เป็นเนื้อก็คือมาลงที่รูปนี้ครับนะครับก็คือขณะที่เราเหวี่ยงให้วัตถุเคลื่อนที่ตามแนวลูกศรนี้ก็คือตามทวนเข็มนาฬิกานะครับก็จะมีความเร็วขนาดใดๆเนี่ยอยู่ในแนวเส้นสัมผัส ถ้าเราตัดเชือกตัวนี้ออกที่จุดนี้นะครับ นักเรียนสามารถทำนายได้นะครับว่า ตัววัตถุนี้จะหลุดออกไปในลักษณะนี้นะครับก็คือในทิศนี้นะครับ ทิศของความเร็วนะครับ ส่วนแรงก็คืออย่างกรณีนี้คือแรงดึงในเส้นเชือกแรงดึงในเส้นเชือกนะครับจะทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนะฮะแล้วความเร่งศูนย์กลางก็คืออยู่ในแนวนี้ด้วยนะครับก็คือในแนวเดียวกับแรงสู่ศูนย์กลางด้วยครับและนี่คือลักษณะของรูปแบบของการเคลื่อนที่วงกลมนะครับ คำถามก็คือแล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเรารู้การลักษณะของการเคลื่อนที่วงกลมแล้วมีประโยชน์อย่างไรนะครับ อันนี้คือเราสัมผัสทุกวันครับก็คือเมื่อเราขึ้นรถแล้วไป เลี้ยวโค้งนะครับไม่ว่าจะเป็นวงเวียนหรือทางโค้งใดๆก็ตาม จะต้องอาศัยแรงสู่ศูนย์กลาง คุณครูเพลงชาติในขณะที่รถกำลังเลี้ยวโค้งใครทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางครับ
ดูจาก
ก
น่าจะเป็นแรงเสียดทานครับ
็คือพื้นถนนเนี่ยในขณะที่เรากำลังเลี้ยวโค้งมาสมมติว่าเลี้ยวโค้งมาอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็คือมันต้องมีแรงเสียดทานนะครับมีแรงเสียดทานที่พื้นถนนกระทำต่อล้อรถ
ครับ
ซึ่งแรงเนี้ยครับจะทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางของรถยนต์นะครับ ในการที่กำลังเลี้ยวโค้ง เพื่อความปลอดภัยทางโค้งหลายๆทางโค้งครับจะมีการยกระดับโดย ถ้าสมมติว่าโค้งนี้คือมาอย่างนี้นะครับ สมมติว่าโค้งนี้มาอย่างนี้ ขอบนอกจะถูกยกขอบในจะถูกลาดลงมานะครับก็คือเพื่อความปลอดภัยในการเลี้ยวโค้งของรถนะครับเราก็ใช้ความรู้เรื่องแรงสู่ศูนย์กลางนี้ไป ในการออกแบบก่อสร้างพื้นถนน สำหรับนักเรียนตั้งแต่เด็กๆมาเลยครับสิ่งที่เราคุ้นชินก็คือการขี่จักรยาน
ครับ
หรือถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็คือขี่มอไซค์ เมื่อเราเข้าทางโค้งสิ่งที่เราต้องทำก็คือจากที่เคยตั้งตัวตรงๆเนี่ย
ต้องเอียงตัวนิดนึง
ต้องเอียง
ครับ
นะฮะ ยิ่งมีความเร็วมากๆอย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์ความเร็วสูงๆเนี่ยต้องเอียงมาก ถามนักเรียนฝากเป็นการบ้านครับไปคิดซิว่าเอียงเพื่ออะไรนะครับไม่ใช่เอียงเพื่อเรียกร้องความสนใจนะครับคำถามก็คือขณะที่กำลังเลี้ยวโค้งด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยทำไมเราต้องเอียงครับ
ครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของการเคลื่อนที่แบบวงกลมครับ